สวัสดีค่ะหมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้เป็นนิทานเรื่อง งานฉลองของไส้เดือน ค่ะ ของสำนักพิมพ์ SCG นะคะ เรื่องโดยชีวันวิสาสะ ภาพโดยพัชชาดิษยานันท์นะคะ ราคา 75 บาท ราคาดีเล่มเบ้อเริ่มเลยนะคะ ค่ะ ก็ ภาพสวยด้วยนะหมอโอชอบมาก ตอนแรกนี่ก็คือตอนแรกจะหาซื้อหนังสือของ SCG ก็ไปคลิกดูว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง ก็เผอิญเรื่องนี้เปิดผ่านเข้ามา ทีนี้ก็เอ๊ะชื่อเรื่องทำไมต้องเป็นเรื่องของไส้เดือนหมอโอก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าอ่ะลองตัดสินใจซื้อมาดู ปรากฏข้างในสนุกดีนะคะ ก็เป็นเรื่องของ ลุงป้า แล้วก็มีหลานนะลิงจิ๋วจอมซนลิงเจี๊ยบจอมหิวค่ะ ก็มาทำขนมกินกัน แล้วก็มีเพื่อนมากินด้วย แล้วก็ค่ะ เอ๊ะแล้วมันไปเกี่ยวกับไส้เดือนได้ยังไงนะ ไม่บอกดีกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวที่น่าสนใจนะ ก็คือหมอโอชอบที่กองบรรณาธิการนะเขาเขียนนะหมอโอชอบอ่าน แบบนี้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนิดนึง ค่ะ งานฉลองของไส้เดือน ชื่อหนังสือคืองานฉลองของไส้เดือนเป็นการสร้างการรับรู้เบื้องต้นว่าไส้เดือนคือตัวเอกของเรื่อง แต่เมื่อเปิดหนังสือแล้วอ่านให้เด็กๆฟังกลับพบว่าเป็นเรื่องของลุงลิงป้าลิงหลานลิงรวมไปถึงเพื่อนๆของหลานลิง แล้วไส้เดือนล่ะอยู่ตรงไหน จนกระทั่งจบเรื่องไส้เดือนจึงโผล่มามีบทบาทในงานฉลองของไส้เดือน เรื่องนี้ผู้ประพันธ์เรื่องตั้งใจออกแบบการสื่อสารด้วยการเรียงลำดับความสำคัญในการสื่อสารกับเด็ก ด้วยแนวคิดสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องการสื่อให้จดจำย้ำเตือนจะอยู่ตอนท้าย แต่ทั้งนี้เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเรื่องที่เริ่มด้วยลุงลิงและป้าลิง ชาวสวนทำขนมให้หลานลิงจอมซนจอมหิวกินนั้นมีความสำคัญในฐานะต้นเหตุของเรื่องราวน่าอร่อยน่าติดตามด้วยการใช้ภาษาที่กระชับสั้นไม่เยิ่นเย้อมีเสียงคล้องจองให้สนุกอ่านสนุก สนุกอ่านสนุกฟังประกอบกับการออกแบบของพัชชาดิษยานันท์ผู้ประพันธ์ภาพที่บรรจงระบายสีตัดกระดาษใส่รายละเอียดทั้งท่าทางตัวละครฉากหลังตลอดจนขนมของกินต่างๆที่ไม่ใช่ภาพแบบเหมือนจริงแต่ให้ความรู้สึกสัมผัสเชื่อมโยงความเป็นจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ในวิถีชีวิตมนุษย์ปัจจุบันที่เน้นความสะดวกสบายจนอาจละเลยและไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไม่คำนึงถึงธรรมชาติจนสร้างปัญหาให้กับโลกดังที่เราได้สัมผัสทั้งด้วยตนเองและรับรู้ทางข่าวสาร การสื่อสารเรื่องเชิงอนุรักษ์ให้ตระหนักจนกระทั่งปรับพฤติกรรมปรับวิถีชีวิตคิดก่อนใช้คิดก่อนทำเป็นเรื่องสำคัญในห้วงเวลานี้นอกเหนือจากการปรับพฤติกรรมของผู้ใหญ่การปลูกฝังความคิดเพื่อให้เด็กเข้าใจก็ต้องเริ่มไปพร้อมๆกันงานฉลองของไส้เดือนเลือกที่จะเล่าเรื่องราวด้วยการยกตัวอย่างเรื่องกินให้ติดตามเหตุการณ์แบบไม่พร่ำสอนโดยตรงแต่ให้สังเกตว่าใครทำอะไรบ้างทำอะไรต่อไปใครมีบทบาทอย่างไร ส่งผลอย่างไร สุดท้ายการฝึกคิดก็จะคิดได้ ไส้เดือนตัวเล็กอยู่ตรงไหน เด็กๆคนไหนเห็นบ้าง ไส้เดือนตัวเล็กๆแต่สำคัญและยิ่งใหญ่เหมือนใคร ก็เหมือนเด็กๆไง ผู้ใหญ่คนไหนเห็นไส้เดือนบ้าง ก็จริงๆยัง มีคนเขียนชื่นชมอีกเยอะเลยนะ ก็ ถ้าลองอ่านดูก็จะรู้ว่ามันดีเหมือนกันนะ ตั้งแต่หมอโอ๋ชวนลูกอ่านนะ เขาตอนเล็กๆเขาก็จะฟังเรื่องมันเป็นคำคล้องจองก็ดูภาพนะ แล้วก็พอเริ่มอ่านหนังสือออกเขาก็มาดูเนี่ย มาอ่าน อ้าว นี่มันไส้เดือนนี่นา เป็นชื่อไปใช่ไหม มีอะไรบ้างอยู่ที่หน้าปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้นี่ใช่ไส้เดือนไหม มันไม่ใช่ไส้เดือนแล้วมันคือตัวอะไรอะไรค่ะ ค่ะ แล้วก็ในหน้าต่างๆมีไส้เดือนนะ อยู่ตรงไหนบ้างเขาก็จะมองหานะคะ แล้วก็เรื่องราวก็สนุกดีนะ ในราคานี้นะ หมอว่าหนังสือเล่มใหญ่ขนาดนี้คุ้มมาก แต่ต้องพยายามหากันหน่อยนะ ค่ะ ก็ถ้าอยากเจอหมอโอก็มาหานะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้กดติดตามให้หน่อยตรงนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ